อ๋อไอชุดใหญ่มันต้องไปแช่น้ำแข็งอยู่นี่ บุญ พี่ไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวแช่น้ำแข็งค่ะ
อ๋อแช่น้ำแข็ง มากระเป๋า
คู่ต่อไปคู่ที่สิบฮอกกี้เทร่มประเภททีมหญิงรอบแรกสาย ไอ เอ็กซ์ เป็นการพบกันระหว่างทีมโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่กับทีมโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ขอให้ทุกท่านร่วมยืนสงบนิ่งถวายความอาลัยน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ขอบคุณค่ะ
คู่ศูนย์หน้าเป็นพอใจกับ อัญชันนะครับ ตัวกลางเป็นข้าวแป้งครับ หลังใช้นโมกับ นามินะครับ
เริ่มทำการแข่งขันในควอเตอร์ที่หนึ่ง
เริ่มแล้วครับ สงขลาครับ เต็งสอง เชียงใหม่ปีนี้จะได้ม้ามืดไหมครับ อินดอร์เรา นี่ครับโลตามครับ โลตามครับ ก็ต้องดูครับเด็กเรา นาโมตัดบอลได้ครับ ยอดเยี่ยม เอาดึงผิด โดนเท้าครับ เคาะบอลให้นามิ เคาะไป ส่งให้อัญชันหมุน โดนลุมอยู่ ไม่เป็นไร วางไม้ครับ นะโม เคาะบอล สวยครับ ทะลุถึงอัญชัน บอลกระดอนไปก่อน ไม่เป็นไร พื้นไม่ค่อยเรียบด้วยครับ เนี่ยครับ ดึงครับ ใครได้ก่อนไม่มีโอกาสเลยครับ คู่นี้ จ้องครับ เชียงใหม่จ้องอยู่ ห้ามแตกขบวนครับ เนี่ยครับ ตัดได้ด้วยข้าวแป้งครับ นี่ครับ อัญชัน ส่งให้นามิครับ คืนชิ่งไป อ้าว ลอดขา โดนเท้าเขา ส่งให้นะโม ไปที่ข้าวแป้ง กรรมการปล่อยเล่นต่อครับ บอลออกหลังไปแล้ว เด็กเรายังเหลือเรื่องการความกล้าในการกระชากนะครับ เพราะบอลครับไม่ตรง ไม่เป็นไร อ้าวงงครับงง บอลบอลกระดอนก่อน เขาได้เขาได้ เอาพอใจตัดบอลได้ครับ ว่าไงพอใจส่งให้อัญชันไม่ถึง เราก็วางไม้ไปอยู่ วางไม้ครับเนี่ยครับฝึกมาแล้ว ดัน ปล่อยเขาครับ ตั้งโซน เชียงใหม่ตั้งโซน ตั้งโซนไว้ก่อน เนี่ยครับ ดู ดูรอจังหวะครับ
บอย
ไม่ได้ครับ สบายครับ เชียงใหม่ โซนดีอยู่
เขาจะเอาจุดปั๊มลมอ่ะเมื่อกี้เขาปล่อยน้ำทิ้ง
อ๋อ มีในถุงสีแดงที่เสา
ในหั่นก่อน
ครับ แม่นแม่นในถุงแดงเสา โอ้โห ไม่ครับ ตามอยู่ครับ เป็นการสกัด สงขลาได้ลองนะครับ เชียงใหม่ต้องอยู่ในเกมครับต้องมีสมาธิครับ สี่นาทีผ่านไปแล้ว เชียงใหม่ยังเอาอยู่อยู่ อย่าลืมนะปีที่แล้วเขารองแชมป์นะครับ เราสู้ได้ขนาดนี้ทีมเด็กเราด้วยครับ นี่ทะลุสวยครับนโม เอาอัญชันบอลเข้าทางอัญชัน บอลเข้าทางอัญชัน ได้ไหม ได้ไหมอัญชันได้ไหมอัญชัน คืนนโมลูกนี้พลิก เขาปล่อยครับยิงนอกโค้งยิงนอกโค้งครับลูกนี้ ไม่เป็นไรครับ นอกโค้งไม่เป็นไร บักเลิกบักใช้ครับ พอใจบ้างติดที่นโม หลังไม้ ส่งมาที่เขาแป้งครับ สลับตำแหน่งกันนโม ติด ตีทะยางติดครับทำไง เขาแป้งดักสวยครับ ไปแล้วครับพอใจเข้ามุมโอ้โห บอลกระดอนครับบอลกระดอน สงขลาเนี่ยครับเขาเจาะกลางเราไม่ได้ครับอัญชันไปแล้ว เอาได้ครับ โอ้โห รีบไปครับ นามิตัดบอลสวย โอ้โห ติด เอาหลังไหมครับ บอกไปยังก็ยังดีเอาหลังไหมครับยังดีผมเข้า เราเสียช็อตครับเหลืออีกสามนาที ใบบุญเซฟครับ ประตูไปเหยียบลูกบอลครับลูกนี้ <laughs> ฟาว แม่หน่อยนี่ฟาวมาเหยียบบอลนะ อ่าฟาวนะครับเหยียบบอลเหยียบบอลจริงครับ ลืมตัวไม่ได้เตะ
ที่ข้างอยู่กับเขา
ค้างอยู่ครับบอลไปครับ อุบัติเหตุแต่ตะกี้ดันไปเหยียบบอลก่อนเตะ อ้าว ไปเลยไปเลย เอา เจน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  ไปแล้วครับบอลอยู่ที่พอใจสวยครับพอใจโดนเท้าโดนเท้า นี่ครับ คืนบอลไปที่นามิครับ โอ้ยบอลติดชิง นาโมยังตัดบอลได้
เท้าเขาอ่ะ
อุ้ยตียัดครับลูกนี้นะโม ไปที่เนม เนมนี่อ่าเราได้ครับเราได้เขาคอมบอล แม่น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 ครับพอใจพอใจ พอใจเลย เนมก็มี เอาโดนเท้า โอ้โดนเท้าแต่เจ็บมือครับโดนมือก่อน ไม่ตรงจุด สักลูกครับสักลูกครับเด็กเรา เข้ามุมแล้วครับ เอา หนึ่งนาทีครับหนึ่งนาที เกมสูสีมากครับ สี่สิบแปดวินาทีเชียงใหม่ยังเอาอยู่ครับ จ้องครับจ้อง จ้องเขาก็ไม่กล้ายัดครับ นี่ครับเอานโมระวังตำแหน่งด้วยลูก ระวังตำแหน่งตัวเองด้วย เสร็จเนมสิครับ ไปแล้วเนม <laughs> ลืมตัว เยี่ยมครับนโม ได้ครับ โอ้โห
ผลการทำการแข่งขันในควอเตอร์ที่หนึ่งทีมโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่สกอร์ศูนย์
เราล้นเรื่องการออกบอลไปนิดนึงนะครับอ่ะไม่เป็นไรครับ
ทีมโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์สกอร์ศูนย์
แค่นี้ก็โอเคแล้วครับ ประสบการณ์ประสบการณ์ เหลือดึงเหลือเรื่องดึงจังหวะอีกสักนิดนึงนะครับ ตอนนี้กำลังเกิดการแก้เกมอยู่นะครับ
ชุดเดิม เยี่ยมเยี่ยม
มาครับ เตรียมพร้อมครับ
เริ่มทำการแข่งขันในควอเตอร์ที่สอง
เอาให้อยู่ครับ บอลเรายังไม่ทะลุถึงประตูเขานะครับ ตั้งโซนไว้ครับ นี่ครับ เราตั้งโซนไว้ไม่ให้เขาทะลุครับ ไม่เป็นไรครับ บอลกระดอน โอ้โห
อุ้ย
เกือบเข้าประตูไป เคาะบอลไปครับ
อืม
โดนดักแล้วครับ บอกบอกกันด้วย บอกกันด้วย บอกกันด้วย โดนเท้าเท้าเท้าเล่นเลยกดบอลแล้วเล่นกดบอลแล้วเล่นเร็ว กดบอลไม่ตรง อ้าวโดนเท้าไป ช้า ล้นน่ะนะโม
ไปไปเลย
เขาแป้งสอนแล้วครับ
วางไหม ดีดี วางไหม
นี่ครับ
ไปไปทุกคน
บอลอยู่ที่อัญชัน จะได้ไหม
ลืมไอ้ว่าพี่เก๋ใช่ไหม
โอ้ยลอยลอย นะโมนิ่งนิดนะโมนิ่งนิดลูก นิ่งนิดนิ่งนิด นิ่งอีกนิด บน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  มีสติหน่อยมีสติหน่อย เออ ออกบอลเล่นเล่น ดูดู เอา บอลกระดอน บอลกระดอนขึ้นไปก่อน มันกระดอนพื้นมันน่านับเลยเนาะ
พื้น <laughs> มันนั่นน่ะพื้นมัน
พื้นมันบดีอ่ะ
ถ้ามันกระดึกกระดึกว่าไปอย่างเนาะอันนี้มันอยู่แบบฮู้ขึ้นเฉยเลยฮะ
เนาะ
โซนดี
โอ้
เยี่ยมครับเล่น
เราได้เราได้กระดอนไม้เขากระดอนไม้เขา เหยียบเล่นเลย
ตั้งบอลอยู่ที่นามิครับส่งให้นาโม
ซ้ายซ้ายซ้าย
โอ้ยอันชันไม่พร้อมมาลูกนี้ เอาไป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 
เตรียมพร้อมตลอด
โอเคโอเค
เนี่ยบอลทะลุไปแล้วนะครับแหม สั่งเยอะๆสั่งเยอะๆ
ไป
ปล่อยออกครับ
ใหม่ใหม่
อีกหกนาทีครับ ยังพาดไม่ออกครับพาดไม่ได้ครับ
ผ่านไปไหม
เขายืนโซนอยู่
ขึ้น
เขินนโม
เร็วสุดเร็ว
สวยครับ
เอา
ได้เปรียบครับ
ไปเลยเหยียบแล้วไปเลย
บอลที่นามิ
หมายหมาย
เขารออยู่
ต่อ
หลังไม้ครับอัญชัน
เด้งเด้ง
ใจเย็นใจเย็นลูก
ช่องยังไม่เปิดครับ นี่นามิเคาะเบา เนมลงมาแทนพอใจครับตอนนี้ แป้งลงไปช่วยแป้งลงไปช่วยก่อน
ไปตัดเลย
นั่นแหละ นโมไปแล้วครับนโมสวยครับ
ขึ้นบอล
โอ้ย โอ้
นโมมีสติหน่อยลูก สนใจเกมสนใจเกม ถอยถอย ระวังตัวหลังระวังตัวหลัง
หลังหลังหลังคนหลังคน
นั่นแหละ เราได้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  เจนมีช่องแล้วค่อยออก
ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น เออ
เอาไม่ต้องอันนี้
ออกเข้าแป้ง
ซ้าย
นั่นเบาไปเอาไหม
แป้งลงมาแป้งลงมา
ดี
วางวาง
เยี่ยม
สวย หลังนี้หลังนี้
ขึ้นนั่นแหละ เยี่ยมโอ้ยเกือบทะลุ เยี่ยม เข้าแป้งตัดสวยครับลูกนี้
ขึ้นขึ้นเนม
ลองไว้ลองไว้ลองไว้เราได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 ้ เข้าเสาเข้าเสา ใจเย็น นั่นแหละ ใจเย็น
หน้าเตรียม
โอ้ย
โอ้ย
เอาไม่ไม่ไม่ ลอย
ลอยครับลอย
แป้งแป้ง
ไม่เรียกบอลครับ ได้ครับ ตำแหน่งครับ ตำแหน่งครับ หนึ่งนาที ผ่านเข้าไปเด้งชิงไม่ได้ครับลูกนี้ ไปแล้วครับเนม
เท้า
วาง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  นั่นแหละ ไม่ยัดครับลูกนี้ เราไปเล่นข้างหลังเขานโมฟังคำสั่งโค้ชด้วยโลก ห้าสิบวิสุดท้ายครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ยันให้อยู่ยันให้อยู่
ดีไปเลยแยกไป
เนมเข้า
ไปเลย
โอ้ยไม่หลุดครับ
ลงมาแป้งลงมา
นะโมตัดลูกนี้สวยครับนะโม เอาให้อยู่ เอาให้อยู่
เอ้ย ไปเลย
เราได้ สูสีเหลือเกิน เอา สิบหกวิสุดท้าย นี่แหละ
สวย
ไปบน นิดเดียว โอ้โห ไม่เป็นไรครับ
สกอร์ศูนย์ทีมโรงเรียน
หมดละหมดละหมดละไอตัวนั้นหมดละ
สกอร์ศูนย์
เขาออนละ